ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน และตั้งประเด็นเป็นหัวข้อไว้ว่าปฏิบัติตนอย่างไรในวัยเกษียณใครคนเกษียณก็ฟังได้ ใครเกษียณแล้วก็ย้อนกลับมาฟังได้ใครทำได้ก็ถือว่าดีแล้ว คืออย่าหม่นหมอง มีอาชีพที่สองสำรองชีวิต ผิดต้องรู้จักขอโทษและให้อภัย ได้รับอะไรอะไรแสดงความดีใจให้พร อย่าทำตนเป็นคนเจ้าแง่แสนงอน ก่อนนอนและตื่นนอนสวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญสมถะวิปัสสนากรรมฐาน อยู่เป็นประดุจร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน เกษียณแล้วก็ดูแลเขาสิท่าน เขาไปทำงานแล้วก็ดูแลเป็นประดุจร่มโพร่มไทร จัดการไปท่าน ก็ลูกเราทั้งนั้นลูกหลานเรา ชาวบ้านชาวช่องก็มีไมตรีต่อกัน มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเจือจานกัน ไอ้ลูกหลานเขาก็เป็นลูกหลานเราเอาวันนี้ไปตลาดมาลูกมากินกับป้ามากินกับลุง มากินกันที่นี่หรือจะไปกินที่บ้านไปลูก ก็ แจกเด็กๆไป เมื่อแจกเด็กๆไปเด็กมันก็รักเราแล้วจะรู้สึกว่าเด็กมันมาล้อมเรามีความสุขมาก คุณตาคุณลุงคุณป้ามันก็มาหอมเด็กเล็กๆอ่ะให้เด็กเล็กๆเนี่ยดีท่าน เด็กจะได้ไปหอมอ้าวหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อนมันก็จูบฟอด เพราะมันอยากได้กินนะท่าน แล้วเนี่ยมันกินแล้วจะสอนอะไรมันก็ได้ก็นั่งขัดสมาธิสอนกันไป ถ้าลูกหลานเราลูกหลานเขาอย่าไปรังเกียจเด็กท่าน แล้วเขามีความทุกข์ร้อนอะไรก็ พอมีโอกาสสงเคราะห์เจือจานด้วยแหละ วัตถุ หรือข้อแนะนำก็ค่อยๆพูดกัน ถึงแม้เขาไม่เห็นตัวเรา ถามท่านผู้ชมจริงอะ ปีนึงเนี่ยท่านเห็นพระอาทิตย์กี่ครั้ง ท่านเห็นพระจันทร์กี่ครั้งท่านไม่ได้เห็นเลย ท่านเห็นแต่แสงไฟฟ้าอย่างเงี้ย แต่เรารู้พระอาทิตย์ต้องขึ้น พระจันทร์ต้องขึ้นมีแสงสว่างของพระจันทร์ดวงดาวต้องขึ้น คนเราเนี่ยเมื่อไม่เห็นตัวจริงๆขอให้มีความ รู้สึกว่าเราเป็นแสงสว่างให้เขา เดินผ่ากลางทุ่ง คนเดินผ่านทุ่งเขาจะรู้ว่าพอถึงตรงนี้แล้วก็จะมีต้นโพนะถ้าวัดต้องมีต้นโพต้นไทร ถ้าเดินผ่านกลางทุ่งต้นโพไม่เคยมีแต่ต้นไทรท่านหรือมีต้นไม้ เขาจะไปนั่งพักหายเหนื่อยคนเรามัน บางทีมันเหนื่อยใจท้อใจ คำพูดคำสอนของเรานั่นแหละ คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดสำหรับคนที่เป็นลูกหลานถ้าเขามาขอคำแนะนำ
ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุ